พระเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยา ข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา บุคคลนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม เห็นไหม ดังนั้นผู้เจ้าปฏิเสธไหมการมีลูกไม่ได้บอกว่ามันเลว ไม่ได้ขวางกั้นมรรคผลนิพพาน คนมีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี่คุณกำลังเป็นโสดาบันแล้ว และในพระสูตรอื่นๆบอกศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี้คือเหตุสมปรารถนา เหตุของการได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง คนจะพบกันได้ ด้วยศรัทธาศีลจาคะปัญญาเว้นสุตตะหนึ่งข้อ ถ้าเพิ่มสุตตะ เป็นเหตุสมปรารถนาและได้ยันมรรคผลนิพพาน คนเป็นกษัตริย์ก็ปรินิพพานได้ พระเจ้าจักรพรรดิก็ปรินิพพานได้ ยาจกก็เป็นโสดาบันปรินิพพานได้ ไม่จำกัด จำกัดที่อินทรีย์ห้าศรัทธาคุณมีพอไหม ความเพียรคุณมีพอไหมสติคุณฝึกหรือเปล่าสมาธิคุณเป็นอย่างไรและปัญญาคุณ รู้อริยสัจไหม นอกนั้นไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่นี้ ซึ่งแค่นี้คนจนก็มีกษัตริย์ก็มี ใครก็มีได้ อยู่ที่อดีตเขาเนี่ยทำมาหรือเปล่า นะ ดังนั้นตรงนี้ไม่ขวางโสดาบัน นะ ไม่ขวางการบรรลุธรรม ยังมีคุณธรรมได้ครบถ้วนทั้งหมด ไม่เป็นอะไรเลย นะ ตามตามพระสูตรพระเจ้าเลยนะ อ่า แล้วจะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่ตรัสกับช่างไม้ที่เป็นโสดาบัน บอกช่างไม้เนี่ยถ้าเธอเนี่ยมีความมั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวนะ และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทิน มีจาค่านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนเห็นไหมอยู่ครองเรือน แล้วมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เธอคือโสดาบัน ศีลไม่ได้พูดด้วยศีลช่างไม้ก็ยังบกพร่อง ปัญญาก็ยังไม่ค่อยมีสมาธิก็ยังไม่ค่อยมีก็ไม่ไปพูดคุณธรรมอันนั้น แต่คุณธรรมที่มาชดเชยคือทุกครั้งที่ช่างไม้ให้ทาน ต้องวางจิตและความตระหนี่เท่านั้นเอง การวางจิตถูกต้อง ปรินิพพานได้ วางจิตผิดมีอะไร มีหกประเภท หนึ่ง หวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ นี่ตรัสกับสารีบุตรสารีบุตรยังไม่รู้เลยอัครสาวกเบื้องขวาต้องมาถามพระพุทธเจ้าว่า ให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ พระเจ้าก็แจกแจงมาเจ็ดแบบ ก็ไล่จากหกแบบแรกพวกนี้ยังไม่พ้นนรก ยังไม่พ้นนรกคือเป็นอาคามีนั่นเอง เป็นผู้ที่ยังต้องกลับมากลับมาสู่กามภพซึ่งมีนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ โดยไล่จากการวางจิต แบบแรก ที่บอกไปคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมเนี่ยนะ พวกที่สองไม่คิดแบบแรก แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดนึงคือชั้นดาวดึงส์พวกแรกนี้ได้จาตุมหาราชิกะ แต่หลังจากตายแล้วเนี่ยก็เป็นอาคามี คือต้องกลับมาเกิดในกามภพไม่พ้นนรก พวกที่สาม ไม่คิดสองแบบแรกแต่คิดว่า ทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่อยากให้เสียประเพณี พวกนี้มาเกิดในชั้นยามาสูงขึ้นอีกนิดนึง แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในชั้นยามา ก็จะเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกอีกเหมือนกัน พวกที่สี่ต่อมา เขาคิด ว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า สงสารสมณะอืม พวกนี้มาเกิดในชั้นดุสิต นะอ่า แต่หลังจากตายแล้วเหมือนกันคือเป็นอาคามี ไม่รอดอีก อีกพวกหนึ่งคิดคล้ายๆกัน นะว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรแต่เพราะเชื่อฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อน พวกนี้มาเกิดในชั้นนิมมานรดีสูงขึ้นอีกนิดนึง แต่ตายไปก็เป็นอาคามีไม่รอดอีก พวกที่หกไม่คิดทั้งห้าแบบ แต่คิดว่าให้ทานเนี่ยเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะเราอาจจะได้ยินคนสอนเยอะว่าให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้ว เราก็ทำ โอเคดีไหมดีมาเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตีสูงสุด ในชั้นกามภพ เทวดากามภพเนี่ยจะมีหกชั้น จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตีนี่พวกนี้มาชั้นที่หกเลย แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็ไม่รอดเป็นอาคามีอีกเหมือนกัน ไปดูแบบที่เจ็ด พวกนี้รอดเจ็ดรอด ไม่คิดหกแบบดังนั้นความคิดในหกแบบเกิดขึ้นมาในใจโยมโยมทิ้ง ไม่ฉันจะไม่หวังผลในทานฉันจะไม่ผูกพันฉันจะไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรืออะไร วางหมด โยมคิดแบบที่เจ็ด ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตแล้วแต่สำนวนการแปลของแต่ละสำนัก นะ พวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจักเป็นอนาคามี พระสูตรจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมพระองค์เปลี่ยนจากอาคามีเป็นอนาคามีนิดเดียวเท่านั้นเองดังนั้นอ่านพระสูตรต้องอ่านดีๆละเอียด พระเจ้าละเอียดเปลี่ยนนิดเดียวคำเดียวอนาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ไม่กลับมาสู่กามภพ คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพไม่ต้องมาก้อนนี้แล้ว เหลือภพที่เขาเกิดคือรูปภพกับอรูปภพเทวดาเท่านั้น แล้ว การเกิดของเขาอีกหนึ่งครั้ง หลังจากตายจากปรินิพพาน อนาคามีนั้นคือ คุณสมบัติคือ ผุดเกิดในที่นั้น จะไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดาจะปรินิพพานในที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดา อนาคามีแปลว่าเป็นผู้ไม่ถูกพัดไป ผุดเกิดที่ไหนปรินิพพานที่นั่น เป็นภพเดียวที่พระเจ้าและทุกคนในที่นี้ทั่วโลกธาตุไม่เคยไปเกิด เพราะถ้าใครไปเกิดต้องปรินิพพานที่นั่น นั้นพระเจ้าเนี่ยทุกพระองค์จะเสด็จไปเยี่ยม สุทธาวาสซึ่งเป็นชั้นของอนาคามี นะก่อนปรินิพพาน นะ นั้นนี่คือการวางจิตแบบที่เจ็ด ทีนี้โยมฟังโยมก็ยังวางจิตไม่ถูกวางยังไง เป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะพอเสพครบครั้งแรกพระสูตรไม่เคยมีใครสอนเราอ่ะเราก็งง เราก็สืบค้นต่อ เอ๊ะมันเป็นอนาคามีก็แสดงให้ทานแบบนี้เป็นอริยบุคคล ปรากฏไปเจอในโสดาบัน พอ มองย้อนไปดูพระสูตรเก่าโสดาบันอ้าว มันมีพระสูตรพระโสดาบันหนึ่งนัยยะนี่ที่เป็นเรื่องการให้ทาน ซึ่งพระเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าประดับจิตเป็นบริขารจิตแต่ใช้คำว่าละความตระหนี่อันเป็นมลทิน แล้วเขาเป็นอริยบุคคลดังนั้นนั่นคือท่านขยายความ ละความตระหนี่นั่นเอง นะทีนี้ละความตระหนี่ เราไม่เคยถูกสอนเราก็งงอีกแล้วละตระหนี่ยังไงอ่ะ ผมก็ขยายความอีกหวงไหมล่ะ ให้ทานแล้วยังหวงไหม ถ้าหวงอาจแสดงว่าตระหนี่ไง เพราะเหตุปัจจัย ของตระหนี่ คือความหวงกั้น ปรงไล่เพราะมีการแสวงหาเพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมาจับอกจับใจตระหนี่และจะหวงกั้น เก้าอาการของจิตมนุษย์มีหมด นะ เพราะนั้น สังเกตคือหวงไหม พระองค์จึงบอกว่าให้แล้วต้องไม่คิดจะเอาคืน และให้ของที่ให้ได้โดยยาก อีกสองพระสูตรที่ขยายความเรื่องความตระหนี่ นะ ดังนั้นทุก คำตอบเนี่ยทุกคำถามจะมีคำตอบหมด แต่จะอยู่ในพระสูตรไหน นั้นหน้าที่เราคือต้องเสพครบให้มาก ยิ่งอ่านพระสูตรมากยิ่งได้คำตอบมาก ความสงสัยในชีวิตของโยมเนี่ยจะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ด้วยพุทธวจนะ คำของตถาคต ง่ายมากเลยชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องไปพึ่งพาดวงดาวตัวเลขเครื่องรางของขลังอะไรหมดไปเลยเรื่องพวกนี้ แล้วชีวิตโยมไม่มีพันธนาการอะไรพวกนี้เลย ผ่านอะไรที่ไหนก็ไม่ต้องไปคอยไหว้คอยบูชาอะไรเพราะ พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีเทวดามาบันดาลผีมาบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบันดาลพระเจ้าบอกนั่นคือมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิด กรรมมันเกิดจากตัวเธอเองที่ทำเนี่ยดีหรือเลว นะและเลิกดียามดีมงคลดีพระเจ้าก็บอกไว้ ไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นเกิดจาก กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งหาก อยากเลิกดีอ่าวันนี้ซื้อรถจะออกแล้ว ไม่ต้องรอเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีไม่ต้อง นะถ้าเมาแล้วขับแล้วก็เรียบร้อยแน่นะอ่าต่อให้ <laughs> ดีขนาดไหนก็ไม่รอดนะเพราะนั้น มงคลดีพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นคือเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น นะ นั้นอยากจะทำอะไรเป็นมงคลตั้งเจตนาเลยสมาทานรักษาศีล นะศีลห้าครบจบและนั่นคือเลิกดีทุกเวลา ได้หมด และคือเลิกดีจริงตามที่พระเจ้าทรงตรัส เห็นไหม ชีวิตโยมง่ายขึ้น ไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องไปถามใครตัวเองทำได้ พึ่งตนเอง นะ เนี่ย พระเจ้าบอกให้เราเนี่ยพึ่งตนเองอย่าพึ่งใคร พระเจ้าบอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ไม่ให้พึ่งอะไรทั้งสิ้นนอกจากตนเองและธรรมะที่ถูกต้อง เห็นนะ เนี่ยเราทำได้ไม่ใช่เราทำไม่ได้ และต้องเราทำด้วยไม่ใช่คนอื่นทำ นะ